คำเตือน คลิปนี้มีภาพเสียงที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปี แนะนำให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบแต่อย่างใด จึงเรียนมาเพื่อทราบ
เอาละครับ วันนี้อยู่กับผมเสกสล็อตนะฮะ ก่อนรับชมคลิปก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อต่อไปของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นต่อจาก อ่าเมื่อตอนกลางวันนะครับ กลางวันก็คือผมเล่นมาจากทุนห้าร้อยเนาะ แล้วก็มาที่ หนึ่งพัน แล้วก็ได้หยุดไปนะครับ ตอนนี้ก็คือมาเล่นต่อนะครับที่ เบ็ดแปดบาท ก็เช่นเคยครับเหมือนเดิมก็คือผมจะหมุนที่ หนึ่งพัน ครั้งนะครับ ก็คือเรียกง่ายๆว่าหมุนจนกว่าเงินจะหมดนั่นแหละนะ เออแต่ว่าผมว่าผมน่าจะมีดวงนะครับรอบนี้นะ มาตอกย้ำทฤษฎีของเรากันอีกครั้งนะครับ ก็คือว่าการที่เราไม่ต้องปรับอะไรเลยนะ ทฤษฎีนี้ก็คือจะไม่ปรับเบ็ดนะครับ ผมก็จะปรับแค่โหมดในการหมุนนะครับ ก็คือจะมีโหมดธรรมดาแล้วก็โหมด auto เท่านั้นเองนะ อ่ะ ดอกนี้เกือกม้าวายแตกที่แถวสามครับ ได้วายที่แถวสองเชื่อมดอกนี้คือจัดไปครึ่งบอร์ด ต่อเนื่องกันด้วยสิบ อืม ได้เจเล็กน้อยนะฮะ อืม ยังต่อเนื่องย้ำๆกันไป วู้รู้สึกจะแตกดีเป็นพิเศษเลยนะครับ โอ้โห ดูดิ คอมโบนี้จัดไปเกือบสามร้อยนะ นี่ คอมโบนี้จัดไปสองร้อยแปดสิบเจ็ดบาท mega win กันนะฮะ ลายดังเยอะเหลือเกินก็คือคนในกลุ่มเขาคุยกันนะครับผมนะ ค่อนข้างจะคลึกครื้นนิดนึง เออ ไปครับ ไปกันอย่างต่อเนื่องนะ ก็คือต่อให้เราชนะแล้วเนี่ย แต่สองร้อย สามร้อย มันไม่พอค่าขนมนะฮะ โตแล้วกินขนมแพงนะครับผม ห้าร้อย พันห้าก็ว่ากันไปครับ นี่ได้เคได้แก้วเบียร์นะ ว่าไงต่อ อืม ได้ขนมปังนะครับ วายไม่เคยเสียเปล่าเลยจริงๆนะ ดีนะ ดีดีเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เล่นยากเกมหนึ่งเลยนะครับนะ ผมจะพยายามเล่นเกมนี้ให้ได้อยู่ตลอดนะ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรเด็กดื้อเด็กดื้อนะ เล่นไม่ชนะก็คือฝืนอะดื้ออยากชนะนะฮะ ก็เป็นเกมที่หลายๆเสียงบอกมาว่าเล่นยากมากๆเลยนะ ไปกันต่อนะฮะ ตอนนี้ผ่าน ยี่สิบ ครั้งมาก็กำไรอยู่นิดหน่อยนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง จะหมดจะว้าวหรือจะยังไงนะครับ bet ที่แปดบาทก็ค่อนข้างที่จะ สูงนะสำหรับทุน หนึ่งพัน นะครับ ทุน หนึ่งพัน bet แปดบาทได้ประมาณหนึ่งร้อยครั้งนะครับแต่ว่าเกมนี้เป็นเกมที่เคยบอกไว้แล้วว่าแอนิเมชันมันจะช้านะได้ขนมปัง ขอเอมะไม่มี แอนิเมชันมันจะช้าก็คือเกมมันจะช้ามากนะครับผม ทุน หนึ่งพัน หมุนหนึ่งร้อยครั้งก็ก็ ก็กินเวลาประมาณหนึ่งแล้วนะ ขนมปังและเกือกม้าดอกนี้ว่าไงแตกเป็นหมวกเขียว อด อืมเสียดายไม่มีขนมปังนะฮะ ได้ J ได้ K ครับผมจัดไปดอกละครึ่งกระดานแตกดีนะรู้สึกวันนี้นะครับ รู้สึกว่าแตกดีมากนะอืม อันนี้คือรอบที่สองที่ผมเล่นแล้วนะครับวันนี้นะรอบแรกก็คือไม่ได้อัดคลิปเอาไว้นะฮะ กดไม่ทันกดไม่ทันเออจริงๆอัดไว้นั่นแหละแต่ว่า มันมีสิ่งรบกวนเยอะไปหน่อยนะครับขี้เกียจตัดก็เลย มาเล่นต่อแล้วกันนะครับเพราะว่าไหนๆมันก็ยังเหมือนเดิมก็คือผมยังใช้ทฤษฎีเดิมอยู่นะครับรอบแรกเนี่ยผม bet ไปที่สี่บาทนะ รอบนี้ผมชนะมานิดหน่อยก็เลยเพิ่ม bet เป็นแปดบาท ผมเล่นยังไงผมก็บอกอย่างนั้นนะครับผมลองเอาไปใช้กันดูได้นะได้ไม่ได้ผลยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปขนมปัง รู้สึกแตกดีเป็นพิเศษเลยนะครับแตกอยู่บ่อยๆเลยนะ อืมเจดอกนี้ครับผม ต่อเนื่องด้วย K อืม ต่อกันที่เกือกมาอีกนิดหน่อย อ่ะได้ A อีกว่าไงต่อ ไม่มีแล้วนะ เออ เป็นเกมที่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยต้องพึ่งพา free spin สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแตกนอกแตกธรรมดาเนี่ยถ้าเป็น combo เป็นวายเยอะๆเนี่ยก็ จ่ายแพงพอสมควรเลยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ free spin สักเท่าไหร่ แต่ถ้าได้ free spin แล้วก็ จ่ายหนักๆเนี่ย ดวงดีๆแตกทีๆรัวๆตกคูณเยอะๆก็ น่าสนนะครับเออเพราะว่าเราเข้า free spin ฟรีอยู่แล้วนะแต่ว่าหลายๆคนก็คือรีบอ่ะเออ เงินหมดซะก่อนอะไรอย่างนี้นะครับวายที่แต่สามได้เกือกม้าดอกนี้ได้ Q ได้ A แถมมาด้วยจัดไป แก้วเบียร์ว่าไงโอ้โห scatter สามตัวเสียดายมาก แก้วเบียร์เป็น วายข้างหลังนะ ไกลไปหน่อย ดอกนี้โอ้โห เราก็ยังบวกอยู่นิดหน่อยนะครับผ่านมาที่เกือบห้าสิบครั้ง นะสังเกตนะก็คือเป็นเกมที่ ถ้าเราไม่บ้ายอนะครับ อันนี้ผมหมุนธรรมดานะ ไม่ได้ปรับเทอร์โบเลยนะ ถ้าเราไม่บ้ายอแบบเล่นไม่ได้ดูแบบ ไม่ได้สนหน้าสนหลังอะไรเนี่ย เราไม่ค่อยแพ้นะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็คือถ้าเล่นไม่เป็นก็ bet ต่ำสุดไปก่อนก็ได้นะ อืม ได้ J มาดอกนี้สวยงามแตกเป็น Y ได้ขนมปังได้ K อ่ะ ได้ไปได้เกือกม้าแถมมาด้วย ว่าไงต่อ Q ไม่มา กระตุกนิดหนึ่งนะฮะ เน็ตไม่ค่อยดี อ่ะ ขนมปังมาบ่อยนะวันนี้นะ สงสัยจะหมดอายุแล้วนะครับ K ต่อเนื่องกันไป เอามาผมขออนุญาตปรับเป็นโหมดเทอร์โบแล้วกันนะ เพื่อให้เกมลืมค่าเก่าของเราไปนะครับ เพื่อจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ จำเอาไว้นะ ก็คือถ้าทำเหมือนเดิมผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีทำผลลัพธ์ก็จะต่างออกไปนะ ดอกนี้ว่าไงครับ Y scatter สามตัวแล้วนะ ขอ Q ที่แถวหนึ่งได้ไหม ไม่ได้สิ เพราะไม่มีแตก โอ้ โอ้โห scatter ตัวที่สี่มาแบบเนิบๆนะ อ่ะ จัดไปสี่ตัว สิบห้า free spin ครับ แม่อากาศดีบรรยากาศดีดวงดีๆนะฮะ ได้ฟรีๆนะครับ ทฤษฎีเดิมก็คือ ปรับแค่โหมดเทอร์โบกับ การหมุนธรรมดาเท่านั้นเองนะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย ขอ Q ที่แถวสามได้หรือเปล่า ไม่มีนะ เสียดาย อ่ะ คูณสามจากกันไปคูณสี่ ยังไงต่อได้ Q ต่อเนื่องคูณห้า ต่อเนื่องด้วยแก้วเบียร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณหกอ่ะได้ J อีกต่อเนื่องกันไปครับ Y ที่แถวสาม มีอะไรไหม มีอะไรให้ Y แตกไหม อ่ะได้สิบได้ K ดอกนี้ไป โอ้โห มาดีมาดีมาดี อ่ะขนมปังต่อเนื่องอีกนิดหน่อยนะครับ เพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆนะ โอ้ แม่เข้า free spin แถมยังได้คูณเยอะนี่นานๆจะเห็นสักทีนะฮะ mega win สามร้อยสิบสามบาทหกสิบสตางค์จากกันไปครับ ไปกันต่อกับสิบสามครั้ง อืมว้าวไปหนึ่งดอก โอ้ได้ K นิดหน่อยนะ เพิ่มตัวคูณไปก่อนครับ ได้มากได้น้อยไม่เป็นไรนะ เกมนี้อาศัย combo นะนี่ได้ J ได้แก้วเบียร์หกสิบสี่บาท ยังได้ลุ้นต่อ A มาที่แถวสามจัดไปหลอมๆเลยหนึ่งร้อยห้าสิบแปด สิบมาไหม แต่เรายังเหลือเยอะนะฮะ ได้มาเกือบหกร้อยแล้วนะ เบ็ดแปดบาทเท่านั้นนะ โอ้โห ตอนนี้กำไรมาเกือบพันแล้วนะฮะ เหลืออีกสิบเอ็ดครั้ง ไปกันต่อเลย วาวไปสองดอกติด เพลียกันเลยทีเดียวนะ โอ้โหสามสี่ดอกนะฮะว่าวนี้โอ้โหได้แก้วเบียร์รอบนี้มาครับแตกเป็นอะไร มาดูมาดูยังไงสิ ขนมปังโอ้โหได้เจมาแทน ต่อเนื่องกันไปเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆโอ้โหเอมาดอกนี้สุดยอดมากนะฮะจัดไปครึ่งกระดานหกร้อยสี่บาทได้วายที่แถวสามแต่เป็นขนมปังมาอีกต่อเนื่องกันไป ยังไงสิ วายที่แถวสองแบบนี้แก้วเบียร์ลงมาพอดีนะแถมคิวไปด้วยสามตัวสิบที่แถวหนึ่งว่าไง ได้เกือกม้ามาแทน สิบมาไหมสิบอ่ะโอ้โหวายแถวสามนะแถวสองเป็นอะไรเป็นอะไรได้บ้างโอ้โหขนมปังและสิบยังมาต่อเนื่องนะฮะโอ้โหสุดยอดมากโอ้โหรอบนี้นะ บอกเลยว่าเน้นๆจุกๆนะครับผม super mega win กันไปฮะ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหกบาทสี่สิบสตางค์นะ เอ๋ดีกว่าลุ้นหวยเยอะนะฮะนี่ขนมปังแล้วก็เคโอ้โหต่อเนื่องตัวคูณเราไปที่สิบเก้าแล้วนะฮะตอนนี้นะ สุดยอดเลยโอ้ยขนมปังแล้วก็แก้วเบียร์อีกมันเข้ากันจริงๆเลยนะกินขนมปังกับเบียร์นี่ได้เจแล้วก็เกือกม้านะฮะ โอ้โหได้คิวแถมกันมาครับเพิ่มตัวคูณกันไป เอว่าไงสิบว่าไงสิบไม่มาเอไม่มีนะฮะ โอ้โหตอนนี้ free spin เราได้ไป สามพัน กว่าบาทแล้วนะเพื่อนนะ bet ธรรมดาก็ชนะนะครับเข้า free spin แล้วแตกหนักให้เราอีกโอ้โหสุดยอด จบนี้ไม่ต้องเล่นต่อแล้วครับ เออใช้เวลาไม่นานนะครับผม ได้เจต่อเนื่องกันไปครับคูณยี่สิบสาม ยังไงต่อขนมปังที่สอง ขนมปังเรียกก็มานะร้อยเจ็ดสิบสองนะ แก้วเบียร์โอ้โห ลุ้นน้อยไปหน่อยนะ big win สองร้อยไปครับ เนี่ย bet แปดบาทคุ้มจริงเลย bet แปดบาทชนะมาเท่าไหร่แล้วนะ สามพันห้าร้อยแล้วเพื่อนตอนนี้นะ แก้วเบียร์คูณได้มาสองร้อยว่าไงต่อว่าไงโอ้โหแตกเป็นแก้วเบียร์เหมือนเดิมนะฮะถ้าสัญลักษณ์ออกเหมือนเดิมเหมือนตัวที่แตกไปส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ต่อนะ big win สองร้อยบ่อยมากๆเลยตอนนี้นะ ก็คือแตกดอกหนึ่งสองร้อย สองร้อยอ่ะคิดดูดิ เออจบหมด เบ็ดเสร็จสุทธิ สามพันสี่ร้อยสามสิบหก บาทนะฮะกับสิบห้า free spin นะครับผม จริงๆผมว่าผมจะเลิกแล้วนะแต่ว่าอย่างไหนก็ชนะมาเยอะนะครับผมนะเอออยู่กันก่อนนะความฝันอีกอย่างในการเล่นเกมนี้ของผมก็คือผมอยาก bet สูงๆนะเพื่อนอยาก bet หกสิบอยาก bet ร้อยสักทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าผมจะไม่บ้ายอนะครับชนะแล้วก็รู้จักเอาเงินไปใช้นะครับ ผมจะ bet สัก เอ่อหกสิบบาทดีไหม เดี๋ยวขอดู bet นิดนึง หรือร้อยหนึ่งดี เอาเป็นว่าทิ้งท้ายกันที่ผม bet หกสิบบาทสิบครั้งแล้วกันนะครับผมเอออย่าลืมนะฝากกันไปด้วยกับทฤษฎีการ หมุนรัวๆก็คือหมุนแบบไม่พักอะหมุน หนึ่งพัน ครั้งนะครับแล้วก็มาปรับที่เทอร์โบหรือธรรมดาก็พอนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายเอาไว้ที่ bet หกสิบสักสิบครั้งก็แล้วกันนะ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมช่วงนี้จะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยว่างนะครับผมนะยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับกับป๋าเสกเสกสล็อตนะครับผมสวัสดีครับนะดูกันให้จบนะครับผมสวัสดีครับ